สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการเก็บน้ำยาสำหรับช่างมือใหม่ที่ต้องการจะฝึกหัดย้ายแอร์กันนะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลย อ่าทีนี้ใส่ หกเหลี่ยม ท่ออัด อ่าตอนนี้จะเก็บน้ำยา
เนี่ย
ท่ออัดท่อเล็กอ่า
นี่เหรอ
อ่าเราปิดท่อเล็กก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวพอปิด แล้วเดี๋ยวเรามัน เตรียมเตรียมนะน้ำยามันก็จะลงถึงศูนย์ เนี่ย วิธีเก็บน้ำยานะตอนนี้น้ำยาปกติ ร้อย ร้อยยี่สิบอ่าเกินมานิดนึง พอปิดปั๊บน้ำยาจะลงถึงศูนย์ ก็ให้เตรียมไปปิดท่อใหญ่เลยโอเคป่ะ พอบอกให้ปิดปั๊บหมุนเลยนะ
เดี๋ยวยังไงนะ
เพราะอ่า
อันนี้คือคือปิด
ไหนไหนลองหมุนดูดิหมุนตามเข็มอ่าหมุนตามเข็ม
อ่า
ได้ไหมอ่านั่นแหละคือปิดอ่าก็หมุนให้สุดเลยนะ อ่าหมุนเลย อ่าสิเตรียมตัวนะอ่าหมุนเลย ปิดท่ออัด โอเคหมุนให้สุดเลย เหมือนปิดวาล์วอะปิดวาล์วก๊อกน้ำอ่า
อ่าสุด สุดแล้ว
โอเคเห็นไหมเกจจะเริ่มลงอ่าเตรียมเตรียมท่อทางดูด เตรียมปิดทางดูดอ่ะรีบปิดเลยรีบปิดเลย
อ๋อปิดหมดแล้วเนี่ย
รีบปิดด่วนเลย เร็วเร็วหมุนเลยหมุนยาวเลย หมุนยาวเลย ปิดปิดแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์ได้เลย โอเครีบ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  รีบเลยโอเคเรียบร้อย เนี่ยวิธีเก็บน้ำยา อ่าเรียบร้อยเกจลงถึงศูนย์โอเค
มันจะ